โกชบูฉันเลือกนาย เอาแกมแมปไม่โหลดเหรอ
เนี่ยไม่โหลด แป๊บหนึ่งนะ
ครับครับครับเจอปืน <laughs> เห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตาแกมทำร้ายหมูทำไม
สวัสดีค่ะ
มันน่ารักโอ้โหเป็นดงเลย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีหมูน้อยอยู่10ตัว โอ้โหแมปไม่โหลด
นี่สี่เหรอ
10เราบอกว่า10
1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
เกิน10อะ นี่แกม
13
รู้เปล่าเราทำอะไรอยู่อะ
อะไร
มาดูดิ
14
ดูสิแต่ ถ่ายคลิปอยู่ เนี่ยท่านผู้ชมรู้จักกับโปรแกรมที่อวยหัวเคสหน่อยฮะ <laughs> เขากำลังเล่นไมน์คราฟนะครับ นะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโย่ what's up man จุ ความรู้สึกมันเล่นอยู่ ถ่าย มัน เฮ้ยมันนะมันแกมันโคตรมันเลย
เอามาชิดหูปากกูก็หลัง
<laughs> มาแกล้งเพื่อนแกล้งเฉยๆเฮ้ยแกม
What
เฮ้ยนี่มันต้องเล่นอย่างงี้แกม มันต้องเล่นอย่างงี้ <laughs> เห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา
ครับ อะไรนะครับ
พัดลมตัวนั้นร้อนเปล่า
ไม่ร้อนครับ
เฮ้ยเจ้ามนุษย์ สวัสดี ฉันชื่อสตีฟ และฉันจะมายึดของโลกใช่เหรอใช่เหรอฮะใช่เหรอใช่เหรอใช่เลยตีต่อยจนหน้าบุบต่อย หน้าบุบเลย